สวัสดีครับวันนี้การทดลองที่ 8 นะครับ การทดลองเรื่องนะครับการต่อวงจร ตัวต้านทานแบบขนานนะครับการต่อตัวต้านทานแบบขนานนะครับก็จะมีวิธีการต่อดังนี้นะครับ ตัวต้านทานของเราจะประกอบไปด้วยนะครับ3ตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานที่1นะครับตัวบนละกันนะครับประมาณ300โอห์มนะครับประมาณ300โอห์มตัวที่2ประมาณ200โอห์มนะครับแล้วก็ตัวที่3ประมาณ100โอห์มนะครับเรียงกัน บนกลางล่างแบบนี้เลยนะครับวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อ ไฟเข้าไปที่วงจรนะครับก็คือเนี่ยนะครับมีไฟบวกจาก power supply นะครับก็มาต่อเข้าที่ ขา ข้างใดข้างหนึ่งนะครับจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วขาข้างนี้มันมัดรวมกันอยู่แล้วนะครับก็คือแนวในคอลัมน์แนวตั้งเนี่ยนะครับ ในคอลัมน์ตั้งเนี่ยก็คือจะเป็นจุดจุดเดียวกันทั้งสิ้นนะครับก็คือช็อตกันนั่นเองจุดนี้นะครับฉะนั้นไม่ว่าเราจะหนีบขาไหนก็มีค่าเหมือนกันนะครับ จะหนีบขาบนขากลางขาล่าง ก็มีค่าเท่ากันนะครับทีนี้ไฟก็จะวิ่งผ่านนะครับแยกไหลผ่าน3ทางนะครับ1 2 3เสร็จแล้วก็จะมารวมนะครับไหลออกมาที่ จุดเดียวนะครับก็คือจุดด้านนี้นะครับ จุดคอลัมน์แนวตั้งเนี้ยก็เป็นจุดเดียวกันทั้งสิ้นนะครับจากนั้นเราก็ต่อนะครับต่อสายไฟให้มันไหล นะครับไหลกลับเข้ามานะครับ ที่ Power supply นะครับอย่างนี้ก็ครบวงจรถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการทดลองนี้นะครับ ในการทดลองนี้เราจะทำการแปลค่านะครับ ความต่างศักย์นะครับ โดยเราจะแปลค่าตั้งแต่ 2 โวลต์ 4 โวลต์ 6 โวลต์นะครับ 8 โวลต์ แล้วก็ 10 โวลต์ เท่านี้นะครับ ตัวแปรที่เราจะทำการสังเกต แล้วก็บันทึกก็คือนะครับ กระแสนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านทั้งวงจรนะครับ หรือว่า V รวมนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า V รวมเนี่ยวัดอย่างไรนะครับV รวมวัดอย่างไร แล้วก็อันถัดมานะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่1นะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่2นะครับ หรือ I2 นะครับ I1 I2 แล้วก็ I3 นะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่3นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่าเวลาวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยวัดอย่างไรนะครับ ซึ่งจะมีความยุ่งยากนะครับ มากกว่าความต่างศักย์นิดหน่อยนะครับ ความต่างศักย์นะครับ เราจะใช้โวลต์มิเตอร์วัดนะครับ การทดลองนี้เราก็จะใช้โวลต์มิเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ ต่อไปที่คร่อมนะครับ ไปคร่อมที่ power supply เลยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถวัดค่าความต่างศักย์ได้นะครับ เราก็จะต่อค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปกระแสไฟฟ้านะครับ เอาละ กระแสไฟฟ้า เวลาเราวัดกระแสไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องให้มันไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านตัวมิเตอร์นะครับ ถึงจะทำการวัดได้นะครับ แต่ข้อพึงระวังก็คือถ้าไฟมาทางไหนเราจะต้องใช้ผงสีแดงนะครับ ในการวัดนะครับ เข้าไปหาทางที่ไฟมาเช่นนะครับ ถ้าสมมติว่าผมต้องการวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านจุดไหนก็ตามนะครับ เราอยากทราบว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านจุดไหน เราก็จะตัดวงจรที่จุดนั้น แล้วก็เอาแอมมิเตอร์ของเราเนี่ยเข้าไปแทรกนะครับ หรือว่าเอาไปต่อแบบอนุกรมกับมันนั่นเองนะครับเอาล่ะเช่นนะครับ ดูนะครับ ผมต้องการวัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดที่ไหลผ่านก่อนที่มันจะเข้า 3 ตัวนี้นะครับ ก่อนที่มันจะไหลเข้าตัวต้านทาน 3 ตัวก็ตัดตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ตอนนี้กระแสไฟนะครับออกมาจาก power supply นะครับก็เราก็บังคับให้มันไหลผ่านมิเตอร์ของเราก่อนนะครับ บังคับให้ไหลผ่านแอมมิเตอร์นะครับ จากนั้นถ้าผมจิ้มตรงนี้เลยนะครับ จิ้มตรงนี้เลยก็แปลว่ามันจะเดี๋ยวผมใช้สายไฟดีกว่านะครับ ก็ถ้าผมหนีบเลยก็จะเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ เราก็จะอ่านค่าได้กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านทั้งวงจรนะครับ หรือ I รวมก่อนนะครับ เอาละเราเริ่มการทดลองเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็เปิด power supply นะครับ เปิด power supply นะครับ ลิมิตกระแสก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กระแสไฟฟ้ายังไม่ไหลผ่านวงจรนะครับ จะไหลผ่านวงจรก็ต่อเมื่อเราเริ่มนะครับเริ่มปรับความต่างศักย์นะครับละวันนี้ความต่างศักย์ของเราวัดที่ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นมิเตอร์ฝั่งนู้นเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับจะเห็นว่าเราปรับมาที่โวลต์มิเตอร์นะครับปรับให้มันเป็นโวลต์มิเตอร์ละ ค่าแรกนะครับจะใช้2โวลต์นะครับละผมก็จะปรับให้ได้2โวลต์นะครับ2โวลต์นะครับอันนี้คือความต่างศักย์รวมนะครับความต่างศักย์รวมหรือ V รวมหรือความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายไฟนะครับมันสำหรับวงจรขนานเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวที่1ตกคร่อมตัวต้านทานตัวที่2และก็ความต่างศักย์ตกคร่อมตัวต้านทานตัวที่3เนี่ย V1 V2 V3 เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับกับ V รวมนะครับฉะนั้นไม่ว่าเราจะวัด ตรงไหนก็ตามครับก็จะได้เท่ากันหมดก็คือตอนนี้เราปรับให้เป็น2โวลต์นะครับ เอาละ เมื่อกี้นี้เราต่อนะครับแอมมิเตอร์นะครับเพื่อวัดกระแสไฟฟ้ารวมนะครับก็จะได้ I รวมนะครับสำหรับ ไหลมาจากเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับกระแสไฟฟ้าทั้งหมดที่ไหลออกจาก power supply เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 34.10 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไปเราจะทำการนะครับวัด กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่1ตัวบนของเรานี้นะครับวัดอย่างไรนะครับดูนะครับจะวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่1ก็ต้อง แยกนะครับเราวิธีการนะครับ ทุกครั้งที่เราจะ วัดนะครับหรือตัดวงจรเนี่ยเราจะทำการตัด ไฟนะครับของ power supply ก่อนนะครับก็ปิดก่อนนะครับไม่เป็นไรแต่ว่า ปุ่ม voltage ของเราหรือปุ่มปรับความต่างศักย์ของเราเราไม่ได้ไปโดนมันนะครับฉะนั้นเวลาเราเปิดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น2โวลต์เท่าเดิมครับเอาละก็มาดูที่วงจรก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ต่อวงจรเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อวงจรเข้าไปเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราวัด I รวมเสร็จไปแล้วนะครับต่อไปเราจะวัด I1 ดูนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ย ไหลออกจากขั้วบวกของ power supply นะครับแล้วก็ไหลมาที่จุดที่มัดรวม3ขานะครับจุดที่1นะครับจากนั้นเราจะ ถอดขาที่1ออกมาก่อนดูนะครับ การที่เราถอดขาที่1ออกมาแปลว่า กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านไปที่ ตัวต้านทานตัวที่1หรือตัวที่300โอห์มเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นจะทำยังไงนะครับจะทำยังไงให้วงจรเป็นเหมือนเดิมเราก็จะ บังคับให้นะครับบังคับให้ มันเนี่ยไหลนะครับไหล เนี่ยนะครับบังคับให้มันไหลมาที่ แอมมิเตอร์ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ จากไฟบวกนะครับแยกไป2ตัวนี้ไปได้แต่จะมาตัวต้านทานตัวบนเนี่ยเราจะบังคับให้มันไหลผ่านมิเตอร์ก่อนเพราะเราอยากจะวัดค่ามันนะครับเราก็จะ วัดแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้เอามือจับก็ได้นะ แล้วก็ทำการเปิด power supply นะครับ พอเราวัด ต่อแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่1นะครับก็คือ 6.53 มิลลิแอมแปร์นะครับ 6.53 มิลลิแอมแปร์ นะครับต่อไปปิดวงจรครับ พอปิดวงจรก็จะถอดได้นะครับ ผมใช้สายไฟดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ต้องการวัด นะครับ I2 นะครับ ต้องการวัด I2 I2 ก็คือกระแสค่าของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่2นะครับ ดูนะครับ กระแสไฟฟ้าไหลเข้าจุดเดิมนะครับแต่ว่าเราต้องถอดขาที่2ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็บังคับให้ นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านแอมมิเตอร์ก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าตัวต้านทานตัวที่2นะครับพอเรา วัดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะ สามารถวัด I2 ได้โอเคก็จะเปิดวัด I2 นะครับ I2 ได้ 9.85 มิลลิแอมแปร์นะครับบันทึกผลนะครับบันทึกผล ก็ปิดนะครับต่อไปจะวัด I3 นะครับวัด I3 วัด I3 นะครับ วัด I3 ก็ต้อง ถอด ตัดวงจร IR ตัวที่3ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดนะครับ จะเห็นว่าความต่างศักย์ก็ยังเป็น2โวลต์นะครับส่วน I3 นะครับจะมีค่าเท่ากับ 19.52 มิลลิแอมแปร์นะครับถ้าเราสังเกตนะครับถ้าเราสังเกตจะเห็นว่านะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่3ของเราเนี่ย ได้มากที่สุดเลยนะครับถ้าเราสังเกตนะครับ เหตุที่นะครับกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่3ได้มากกว่าตัวที่2แล้วก็ตัวที่1เนี่ยก็เป็นเพราะว่านะครับตัวต้านทานตัวที่3เนี่ยมันมีค่าน้อยนะครับมีค่าน้อย มากกว่าครับ ความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้าก็ไปได้ดีกว่านะครับแบบนั้นเลยนะครับต่อไปนะครับเราจะ แปลค่าความต่างศักย์เป็น 4 โวลต์นะครับ ก็ 4 โวลต์เลยนะครับ 4 โวลต์ เสร็จแล้วเราจะทำการบันทึกย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับจากล่างขึ้นบนนะครับ เพื่อความสะดวกในการ ตัดต่อวงจรของเรานะครับโอเคนะครับ 4 โวลต์นะครับ ก็จะได้ I3 เลยนะครับ I3 เป็น 38.79 มิลลิแอมแปร์นะครับบันทึกผลเสร็จแล้วก็ ปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ ปิด power supply นะครับ จากนั้น ก็ต่อวงจรเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะวัด I2 นะครับเสียบให้ถูกคอลัมน์นะครับ ถ้าเสียบไม่ถูกคอลัมน์ ก็จะช็อตนะครับ ถอด I2 นะครับ นะครับ ระวังอย่าให้มันช็อตกันนะครับ เอาละ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่2นะครับ 19.63 มิลลิแอมแปร์นะครับ 19.63 มิลลิแอมแปร์แล้วก็ปิด power supply นะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป I1 นะครับ I1 นะครับวัด I1 นะครับ เปิด ได้ 12.99 มิลลิแอมแปร์นะครับสำหรับ I1 โอเค I1 นะครับปิดวงจรนะครับปิดไฟ นะครับต่อไปก็ I รวมนะครับ I รวมก็ตัดวงจรนะครับตัดวงจร ให้ ไฟเข้ามิเตอร์ก่อนนะครับจากนั้นก็ เข้าไปที่ตัวต้านทานนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ เปิด power supply ก็ยังเป็น 4 โวลต์นะครับ ต่อไป I รวมจะได้ 68.8 นะครับ68.9 นะครับมิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไปก็6 โวลต์นะครับ 6 โวลต์ 6 โวลต์นะครับ I รวมของ 6 โวลต์นะครับได้ 104.4 นะครับ 104.3 นะมิลลิแอมแปร์นะครับ 104.3 มิลลิแอมแปร์ต่อไป I1 นะครับ I1 นะครับ I1 ก็ถอดขา I1 นะครับ I1 I1 นะครับ 19.49 19.50 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป I2 นะครับ I2 29.43 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป I3 I3 นะครับ 57.8 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไปก็ 8 โวลต์นะครับ เราก็จะทำย้อนกลับนะครับ โอเค โอเค 8 โวลต์นะครับ เป็น V3 นะครับ V3 ได้ 78.6 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป V2 นะครับ ร้อนเลยร้อนเลยV2 V2 ได้ 39.47 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป V1 นะครับ V1 นะครับ V1 V1 ได้ 26.03 นะครับมิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป V รวมนะครับ I รวมนะครับ ต่อไป I รวมนะครับ I รวม I รวมของ 8 โวลต์นะครับได้ 138 139.1 นะครับมิลลิแอมแปร์นะครับ แล้วก็ 10 โวลต์นะครับค่าสุดท้าย 10 โวลต์10 โวลต์นะครับ ได้กระแสไฟฟ้ารวมนะครับ I รวมนะครับได้ 173.5 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป I1 นะครับ I1 32.11 มิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป I2 I2 นะครับ I2 ได้ 49.1 49.0 ก็ได้นะครับมิลลิแอมแปร์นะครับ ต่อไป I3 นะครับ I3 I 3ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ I 3ได้ 95 96.4 มิลลิแอมแปร์นะครับ ก็ นะครับ จบการทดลองนะครับสำหรับวงจรขนานนะครับ จากนั้นเราก็นะครับ นำค่านะครับ V กับ I มาพลอตนะครับ หาความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ แล้วก็พลอตกราฟนะครับพลอตกราฟแล้วก็สรุปผลการทดลองได้เลยนะครับ